จริงๆมันจะมีทั้งหมด 6 คันในเมืองไทย 300 คันทั่วโลกครับผม ซึ่ง พี่ถ้าให้พูดชัดๆก็คือยังไม่มีใครได้รถ ยังไม่มีใครต้องจ่ายเงิน
อืม
แล้วก็ที่ได้ทั้งหมดก็จะเป็นแค่สิทธิ์ในการจองแค่นั้นเอง ถ้าไปดูสิ่งที่พี่อั๋นเขียนจริงๆ พี่เขียนว่าให้ผมผ่อน100 ปีไหม
อ่า
เข้าใจว่าถ้าผ่อน100 ปีพี่จะเอา แล้วเขายังไม่สามารถ commit ได้ด้วยซ้ำว่าจะได้เมื่อไหร่ ใช่ เพราะ1 ปีเขาผลิตได้ 25 คัน ซึ่งเขาต้องกระจายกันไปทั่วโลก พูดตรงๆนะฮะ นี่พูดตรงๆ ยังไม่ต้องตัดสินใจว่าซื้อหรือไม่ซื้อด้วยซ้ำเราก็แค่จองไว้ อ่ะให้พูดตรงๆเลยนะ
อ่า
เพราะมันไม่มีวันขาดทุน
อื
อ๋อก็คือเก็บมาเป็นเพื่อการลงทุน
ม เพื่อการลงทุน่
ใช มัน make sense ในแง่ว่ามันไม่มีวันขาดทุนแต่ส่วนใหญ่ของพวกนี้ถ้าของมาแล้วค่อยปล่อย
อ่า อ่าแต่เราก็เป็นมือหนึ่ง
ก็ได้กำไรเยอะกว่า ถูก แค่นั้น
อืม
นี่ตอบชัดมากเลยเนาะ <laughs> จริงๆ มันเป็น hypercar ที่ คอนเซปต์เขาก็คือเอามันเป็น hypercar ที่เหมาะกับครอบครัว
อ่า
มันก็เลย match กับเรามั้งเขาก็เลยขอว่าช่วยโพสต์หน่อยได้ไหม
อืม
พี่ก็โพสต์ให้ มันก็มีป้ายเขียนว่า congratulation มันก็เลย โอ้โห ดูเหมือนเราจ่ายไปแล้ว 140 ล้าน โอ้โห ไม่หรอก พี่ไม่มีเงินหรอกครับ คือถ้าใครจะว่าอวดรวยก็เราว่าอะไรไม่ได้ เราโทษอะไรไม่ได้อะก็ไม่รู้จะอธิบายไงอ่ะ แต่จริงๆ ถ้าใครตามพี่ก็จะรู้ว่าพี่ไม่ได้อวดรวยนะ พี่ไม่ได้ถ่ายรูปกับพวงมาลัยรถ หรือว่าไม่ได้ถ่ายรูปโชว์นาฬิกา โชว์แหวน พี่ไม่ใส่เสื้อที่มีโลโก้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่ คือซึ่งทำแบบนั้นก็ไม่ผิดอยู่ดีนะ
อ่า
ต่อให้ใครจะทำแบบนั้นก็ไม่ผิดอยู่ดีจริงไหม
อืม
แต่เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ดีๆใครจะมีทัศนคติอะไรกับเราในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอ่ะ
อืม
หรือต่อให้เราทำเราก็รู้มันไม่ผิด เราก็ พี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่ติดค้างว่าพี่จำเป็นต้องอธิบายด้วยซ้ำแต่ส่วนใหญ่ก็พยายามอธิบาย ถ้าเขาถามดีๆ แต่ถ้าเขามีเจตนาแค่อยากแวะมาด่าก็ตามสบายสาธุ
อืม
แล้วทัศนคติที่ว่าโอ้รวยขนาดนี้ทำไมไม่แบ่งปันคนจนบ้าง
ก็แบ่งนะ แบ่งตามสมควร แบ่งตาม ความเรียกว่าอะไรอะความสมัครใจ นะฮะแต่ว่าต้องแบ่งแค่ไหนถึงเรียกว่าแบ่ง แบ่งจนหมดเหรอ หรือว่าต้องขายบ้านขายช่องแล้วต้องแบบต้องอยู่แค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอ และในความเป็นจริงคุณควรต้องถามกลับมากกว่าว่า หน้าที่ในการดูแล คนที่เป็นประชาชนทั่วไปควรเป็นหน้าที่พี่อั๋นหรือเป็นหน้าที่ใคร
อืม
ใช่ไหม
พี่อั๋นคิดว่าการผ่อนรถนี่พี่อั๋นมองว่าถ้าเราได้มาจริงๆเราต้องผ่อนกี่ปี
โอ้ยไม่รู้
พี่คำนวณไว้อะ
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่นี่ซีเรียสนะ คือเราไม่ได้มองไปลึกถึงเบอร์นั้น
อ่า
เรารู้แค่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้น แล้วเรารู้แค่ว่าไม่ขาดทุน
อื
จะเรียกว่าคิดสั้นก็ได้แต่จะเรียกว่าคิดยาวก็ได้มาแล้วแต่จะมอง
อ่ะแล้วถ้าไม่ขาดทุนคิดไหมว่ากำไรมันจะได้เท่าตัวหรือว่าสองสามเท่าตัวถ้าในมุมของนักการลงทุน
ไม่รู้อ่ะ นี่ไม่รู้จริงๆเพราะว่าไม่เคย เป็นคนที่ยังไม่เคยลงทุนเรื่องรถมาก่อน ลงทุนนาฬิกาลงทุนอย่างอื่นแล้วก็เห็นว่ามันก็กำไรเยอะมาก
อืม
บางรุ่น
อืม
ถ้าคุณรู้จักมันอะไรเงี้ยแล้วอันเนี้ยมันมีโอกาสได้มารู้จักแล้วก็เลยว่าอ้าวมันมีโอกาสที่ดีก็น่าสนใจมันเป็นอีกด้านหนึ่งของการลงทุนที่คุณต้องศึกษาและคุณต้องเข้าใจแค่
อืม
แสดงว่าพี่อั๋นก็ต้องใช้เวลาในการศึกษารถคันนี้นานพอสมควร
นั้นเอง มันไม่ต้องมากเนื่องจากว่ามันเป็น hypercar แล้วมัน limited มาก ต่อให้คนไทยไม่ซื้อ ก็มีคนต่างชาติซื้อ
อื
อืม
ม
สมมุติถ้าเราบอกเอ้ยเมืองไทยขายไม่ได้แล้วแย่แล้วยังไม่ต้องส่งมาผมก็หามันหาได้
อืมอย่างพอข่าวนี้ออกมาคนก็เลยไปเปรียบเทียบกับข่าวล่าสุดที่พี่อั๋นเพิ่งมาแก้เรื่องบิลค่าไฟฟ้า
อ่าฮะ
เป็นค่าไฟ
มันสวนทางกันบอกว่าอ้าวซื้อคันนี้แต่ว่าบิลค่าไฟฟ้าแพงก็เลยมาบ่นอย่างเงี้ยตรงนี้พี่อั๋นอธิบายเรื่องบิลค่าไฟฟ้ายังไง
มันไม่เห็นเกี่ยวเลยเข้าใจว่าเราจะใช้ของแบบไหนแล้วเราจะบ่นของที่แพงไม่ได้ใช่ไหม สมมุติว่าคุณซื้อไข่ดาว ฟองหนึ่ง500 บาทเอาไม่ต้อง500ก็ได้เอา300อย่างเงี้ย ใครๆในโลกก็ต้องบ่นว่าไข่ดาวนี้แพงทั้งที่300ผมก็มีปัญญาเติมน้ำมันถังละ 3,000 4,000 ได้รถทุกวันนี้เติมก็ รถพี่อั๋นก็ คันที่เติมเนี่ยถ้าหากว่าคุณเติมดีเซลแบบขั้นสุดเงี้ยเติมทีนึงก็ 3,000 กว่าบาท อ้าวแล้วบอกว่ามันอยู่ที่คุณเอาเรื่องอะไรมาเปรียบเทียบกับเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับว่าทำไมเราบ่นว่าค่าไฟแพงอ้าวแล้วแพงไหมล่ะ แพงจริงไหมล่ะแล้วมันไม่ได้แพงเพราะเกิดจากการที่เราใช้ไฟเยอะเท่านั้นเรารู้ว่าถ้าเราใช้เยอะจ่ายเยอะแต่ว่ามันแพงเพราะเรารู้สึกว่าเราจ่ายเกินกว่าที่เราควรต้องจ่ายเพราะซึ่งพี่อั๋นคิดว่าทุกคนน่าจะประสบปัญหา
ควรจะเป็น เดียวกัน
เดียวกันอยู่ คนที่มาแซะเนี่ย ควรถามตัวเองมากกว่าว่าคุณเป็นอะไร
อืม
ผมบ่นแทนคุณอยู่เปล่าหรือคุณเต็มใจจ่ายไม่สนใจเลยเหรอว่าโครงสร้างนี้มันคิดมาจากอะไร จริงว่าเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วเรายืนอยู่ฝั่งเดียวกันนะ แซะเพื่อแต่พี่ว่าหลายคนที่พูดไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม
คือไม่ได้คิดอะไรเลยคือฉันแซะฉันแซะหรือแม้แต่จับโยงเรื่องการเมืองไปเองว่ามัน มี แอบแฝงเรื่องอะไรเข้าข้างใครจะเข้าข้างใครไม่รู้แต่ในที่สุดแล้วผลประโยชน์ใครผลประโยชน์คุณกับผลประโยชน์ผมคือผลประโยชน์เดียวกันว่า อย่าเผลอรักคนอื่นมากจนงง ครับ
แล้วจริงๆกระทบเยอะไหมคะค่าไฟ
ทบดิ
<laughs>
ทบของพี่เดือนละแสนนะ
โอ้โห
ขึ้นมาจากเดิม
แต่ว่าบ้านพี่ก็บ้านพี่อยู่กันเยอะแล้วบ้านพี่หลังใหญ่บ้านพี่กดไฟหนึ่งปุ่มปึ๊กมันติด8ดวงอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
ก็คือเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีความ
ใช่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 
ระบบไฟมัน เชื่อมกันหมด
ใช่
แล้วพอมันเกิดการนี้พี่อั๋นต้องมีแบบมาตรการแบบว่าเออร่วมกันประหยัดไฟในบ้านเรายังไงบ้างมีมั้ย
มีไหมมีไหมคะ
พี่เนี่ยประหยัดมากไปถามสมมุติถ้าเจอพี่จ๋านะก็ ถ้าจะเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราขัดกันก็คือพี่อะปิดเขาอะเปิด
อ่า
เขาชอบสว่างแต่พี่อะชอบอยู่ในบรรยากาศแบบ
ครึมครึมครึม
พอพี่ว่ามันสวยอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะเปิดพี่ก็จะปิดเขาก็จะเปิดเขาก็จะปิดแล้วบางครั้งเราก็ตามปิดแอร์เราก็อย่างเงี้ยจริงๆคือฝ่ายพี่จนมีคนบอกว่าเฮ้ยปิดเปิดบ่อยๆอะแพงกว่าอีกอะไรแบบ
อ่า นั่นแหละค่ะเปลือง นั่นแหละ
ผมมีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะบ่นจ้ะ